ก็ตกใจสิใครจะไม่ตกใจถูกไหมล่ะอยู่ดีวันคืนดีเนี่ยออกมาเนี่ย ใช่ไหมพอจะรู้ใช่ไหม แอดจะพูดเอาคร่าวๆนะแอดจะไม่พูดให้มันละเอียดลงไปกว่านี้นะ พูดคร่าวๆนะครับพูดไม่ให้มันละเอียดไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือนกันเยอะ หลายฝ่ายนะครับ กระทบกระเทือนหลายฝ่ายไงเราจะไม่พูดในลง detail เยอะเกินไปนะ เอาเข้าใจแปลว่า เขาออกมาเนี่ยออกมาระบายนะครับออกมา เรียกร้องความสนใจหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะออกมาระบายความในใจเขานะครับ เหมือนก็เก็บกดอ่ะ FC ก็ต้องเข้าใจนะเหมือนเก็บกดนะเหมือนอัดอั้นอ่ะเหมือนต้องออกมาระบายแล้วอ่ะตะโกนโวกเวกโวกเวกเงี้ยอ่ะ มันก็ต้องทำให้ชาวบ้านเขาเนี่ยแตกตื่น นะในยามกลางคืนเนี่ยตอนเย็นเนี่ยนะกลางคืนเนี่ยนะเขาก็ต้องออกมากันอยู่แล้วถูกไหมออกมามุงดูออกมาดูกันว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ร้อนถึงผู้นำชุมชนนะครับ ร้อนถึงผู้นำชุมชนก็ให้มา ออกมาดูออกมาพูดคุย ถ้ายังไม่เข้าใจอีกนะครับยังไม่เข้าใจอีกก็ต้องเรียก หน่วยเหนือนะครับนะ ให้มาควบคุม สถานการณ์นะครับ เรียกหน่วยเหนือเข้ามา ควบคุมสถานการณ์ หรือเอาไปสงบสติอารมณ์ เอาไปสงบสติอารมณ์ แล้วค่อยเอากลับมานะครับ ก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับ FC อันนี้แหละคือ จุดเริ่มแรกของมัน แต่ว่าถามว่ามันมีเรื่องใหญ่โตกว่านั้นไหมไม่หรอกนะครับยังไม่ถึงขั้นนั้น ยังไม่มีแต่ถามว่าอนาคตมีไหมนะเราตอบไม่ได้นะครับว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีอีกหรือเปล่า อาจจะหนักขึ้นกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ ไม่แน่ เพราะที่นี่มันมีอะไรที่แปลกๆนะ FC นะมีอะไรที่แปลกๆ มันเหมือนคนที่อยู่คนละโลกอ่ะ FC เหมือนคนที่เขาอยู่คนละโลกเขาไม่อาจจะไม่สนใจใครทั้งนั้นนะ มีปัญหาครอบครัว ก็ต้องอธิบายไปก็ต้องออกมาเรียกร้องความสนใจนะ เราก็ต้องว่ากันไม่ได้หรอก FC นะก็ปล่อยเขาไปแอดว่านะแต่ว่าอย่าให้มันรุนแรงแค่นั้นเอง ถ้ามันรุนแรง มากกว่านั้นก็ต้องให้ คนในครอบครัวเขามาคุ้ม มาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ คนเราถ้าเกิดเขา ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เขาอาจจะสร้างความเสียหายให้มากกว่านี้ก็ได้เป็นไปได้นะ FC นะ ก็ไม่อยากให้มัน เกิดเรื่องเกิดอะไรขึ้นหรอกนะครับ แต่พอเห็นแล้วแอดก็คิดว่าเอ้ยไปเกี่ยวกันอะไรกับ ทางบ้านย่าอาชิหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาว่าอยู่แถวหน้าบ้านใช่ไหมล่ะ บริเวณแถวนั้นน่ะ ก็สรุปแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับย่าอาชินะครับไม่ได้เกี่ยวกับทางบ้านย่าอาชิเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย แต่เขา มาแสดงอภินิหารอยู่แถวนั้นไง <laughs> นะ แสดงอภินิหารอยู่แถวนั้นก็เลยมีส่วนเกี่ยวข้องไปโดยปริยายนะครับแต่ไม่มีอะไรนะครับเฉพาะไอ้ บ้านย่าอาชีเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับเขาก็อยู่บนถนนนั่นแหละ อยู่ข้างๆถนน FC แต่เขาก็ไม่ได้ชี้แจง แอดก็ไปดูคลิปของแม่พีเขาเหมือนกันนะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้ข้อสรุปไง ไม่มีข้อสรุปให้ได้เข้าใจไง แต่แอดก็ต้องไปหาข้อมูลมานะครับไปหาข้อมูลมาให้ได้รับความเข้ากระจ่างให้มากที่สุดอะเท่าที่จะกระจ่างได้ คุณ สุกัญญานะครับเนาะคุณวิภานะครับ มาคุณเนม ไม่เกี่ยวแน่นอนไม่เกี่ยวกับย่าชีแน่นอน FC ไม่เกี่ยว ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะ กับย่านะไม่เกี่ยว เกี่ยวแต่ว่า ตรงนี้ต่างหากนะครับ เกี่ยวตรงนี้เท่านั้นที่อื่นไม่เกี่ยว ก็ เป็นการ ระบายดีกว่าเป็นการระบายเป็นการระบาย ความอัดอั้นตันใจของเขานะครับ เขาอาจจะมีใครมาขัดใจเขาหรือเปล่านะครับ เกิดอะไรขึ้นอีกครับคุณแดงใช่ไหม มากดให้แล้วคุณมาริมนะครับอ๋อมี คนมาเมื่อคืนคนมา แสดง พลังนะครับบนท้องถนนนะครับนะบนถนน แถวสี่กอนี่นะครับ ก็คือเรียกร้องความสนใจ ถ้าเขาทำอย่างนี้หมายถึงคำว่าเรียกร้องความสนใจนะ ช่างบอยนะครับสวัสดีครับถ้าเขามาทำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจแต่ถ้าเขาไม่เรียกร้องความสนใจเขาก็จะเงียบๆถูกไหม หรือไปนั่งอยู่ในห้องตัวเองหรือว่าอยู่ข้างในในบ้านเนี่ย นั่นก็คือไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่ถ้าเขาออกมาอย่างนี้แสดงว่าเขาต้องการ กำลังเสริม ต้องการแนวร่วม ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมีแนวร่วมเข้ามา แนวร่วมคือชาวบ้านนั่นแหละออกมานะครับ ออกมากัน หลายคนอยู่นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ตกใจแหละว่าเฮ้ย ใคร อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่แน่ อาจจะมาอีกบ่อยๆก็ได้นะ มีเป็นไปได้ถ้าเกิดเขา ไม่สบอารมณ์ ไม่สบอารมณ์อาจจะออกมาอีกก็ได้ ต้องการแสงใช่ไหม <laughs> ก็เป็นไปได้นะ ก็เป็นไปได้แต่อย่าลืมว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในโซเชียลนะ FC นะต้องเน้นนิดนึงว่าไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอน ย้ำนะครับไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอนเพราะเขาไม่ใช่คนในโซเชียล เขาไม่ได้มีช่องมีอะไรเลย เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่า แล้ว ก็ไม่มีใครที่จะมาทำคอนเทนต์ให้ด้วยไม่มีนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้สนิทกับใครมากมายอ่ะที่แอดดูมานะ เขาเป็นคนที่เขาไม่ได้สนิทกับใครเป็นกิจจลักษณะหรือโดยตรง ไม่ได้เข้ากับใครไม่ได้อะไรกับใคร ขานี้เขาจะอยู่ของเขา อยู่ในโลกของเขาเอาง่ายๆนะ โลกของผึ้ง <laughs> นะอยู่ในโลกของผึ้งอย่างนี้ดีกว่า ไม่เกี่ยวกับคนอื่น เขาจะอยู่ในมุมมองของเขาเท่านั้นแอดไม่เคยเห็นเขาไปคบค้าสมาคมกับใครเลย ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ซึ่ง บางคนเนี่ยเขาเก็บกด นะเขาอยู่ในแคบๆอ่ะในมุมมองที่ของเขาในโซนของเขามาเนี่ย เขาอยู่ในโลกของเขา พอเขา ไม่ได้อะไร อย่างที่เขาตั้งใจที่จะได้เนี่ยเขาก็เกิดการ นะเกิดการแบบ ไม่พอใจ เกิดการเรียกร้องความสนใจขึ้นมาเขาก็จะออกมาแสดงพลังนะครับนะ ออกมาแสดงพลังว่า เขาไม่พอใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไม่ตามใจเขาหน่อยอย่างนี้เห็นไหม เขาจะออกมาแสดงพลังนะครับแสดง ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาก็ต้องสนใจสิ อยู่ๆออกมาเรียกร้องความสนใจอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาอยู่แล้วนะ ก็เลยเป็นที่มาของว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในสี่กอนี้นะครับมันเกิดเรื่องเกิดราวเกิดอะไรขึ้นในสี่กอ ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า มันเป็นเรื่องของภายในครอบครัวนะครับบอกได้เลยนะเป็นเรื่องภายในครอบครัวของเขานั่นแหละ ก็ตอนนี้มันยังไม่ไปลามในครอบครัวคนอื่นเขาหรอกนะครับภายในครอบครัวเขา เขาก็จะเคลียร์กันเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ FC นะ ป่านนี้ก็คงเคลียร์ได้แล้วล่ะเอ็ดว่านะ <laughs> ให้กินยา กินยานอนหลับไปซะนะครับนอนพักผ่อนไป อาจจะดีขึ้นนะครับ ตื่นขึ้นมาก็อาจจะดีขึ้น ได้ สงบสติอารมณ์แล้วก็พักผ่อน อาจจะนอนไม่หลับหลายๆคืนขึ้นมาเนี่ยคนเรามันก็เกิดความหงุดหงิดกันได้เหมือนกันนะ FC นะ แล้วเรื่องภายในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรื่องละเอียดอ่อนมาก ก็คือ บางคนเนี่ยเขาก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นอยู่อย่างเดียวเนี่ยถ้าเมื่อเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นหรือเกิดการ คิดอะไรแล้วมันไม่ได้สมดั่งใจที่เขาคาดหวังเอาไว้เนี่ยเขาอาจจะ เสียใจหรือไม่ผิดหวังอย่างเงี้ย แล้วก็มันหลายๆซ้ำๆเขาเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเขาอาจจะโวยวายขึ้นมาก็ได้นะ คราวนี้ ถ้าเขาพูดแล้วยังไม่ทำตามพูดแล้วยังไม่สนใจเขาก็จะโวยวายมากยิ่งขึ้น เหมือนคลุ้มคลั่งไปเลย FC นะพูดกันอย่างนั้นเลยดีกว่าคลุ้มคลั่งออกมาเลย เขาก็จะออกมาแสดงพลังนะครับออกมาข้างนอกแล้วแสดงพลังทำให้คนภายนอกเขาเริ่มรู้แล้ว เริ่ม ตกใจแล้ว ไม่เข้าใจว่าเป็นใคร บอกไปก็ไม่รู้นะแอดพูดได้เลยนะครับ เขาไม่ได้อยู่ในโซเชียลนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ใกล้ชิด ไม่ได้เป็นคนที่ใกล้ชิดทางฝั่งไหนเลยเอาพูดง่ายๆดีกว่า คุยกับ FC FC คงเข้าใจนะ ไม่ได้ไปอยู่ในฝั่งไหนเลย ซ้ายก็ไม่ได้อยู่ขวาก็ไม่อยู่เพราะฉะนั้นไม่ได้ใกล้สองฝั่งเลย พูดไปไม่รู้จักแน่ บอกไปก็ไม่รู้จัก เพราะอะไรเขาไม่ได้อยู่ในฝั่งไหนเลยเขาไม่ได้เป็น FC ของฝั่งไหนด้วยซ้ำไปเอาพูดง่ายๆกันอย่างนั้นตรงๆไป เขาไม่เกี่ยวข้องกับโลกทางนี้เลยนะโลกซ้ายกับโลกขวาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้น ไม่น่าจะรู้หรอก ไม่น่าจะรู้พูดไปก็ไม่รู้ขนาดแอดเนี่ยแอดยังไม่ได้ไอ้นี่เขาเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำไปแต่ว่าถามว่ารู้ไหมรู้แค่นั้นเองรู้จักแต่ไม่เคยคุยเท่าไหร่ ไม่เลยไม่ได้ไปปฏิสัมพันธ์กันไม่ได้คุยกันไม่อะไรกันแต่รู้ค่าหน้าค่าตากันอยู่แล้วนะครับ แค่นั้นเอง เขาไม่ได้อยู่ ในมุมมองคือ ในโลกของเราที่อยู่อย่างเงี้ย เราอยู่ในโลกที่เปิดเผยใช่ไหมล่ะ แต่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นก็ พูดไปก็ไม่น่าจะรู้ไม่รู้จักแน่นอน ไม่รู้จักหรอกแล้วก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนด้วย ซ้ายก็ขวาก็ไม่มีซ้ายก็ไม่มีขวาก็ไม่มี ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะก็รู้แต่แค่ว่าเขาออกมาระบายแค่นั้นเองนะออกมาระบายความในใจ ระบายความอัดอั้น ก็เท่านั้นนะครับ คุณคำไม้นะครับสวัสดีครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาระบายอีกหรือเปล่านะ FC นะถ้าระบายอีกมาผิดปกติแล้วล่ะถ้าออกมาอีกนะเอาจริงๆนะ คุณมณีพรนะครับ คุณคำไม้นะครับสวัสดีครับผม เขาออกมาโวยวายไงออกมาแบบ เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความสนใจเหมือนกับว่า ออกมาระบายในใจความในใจ มีปัญหาในครอบครัวอย่างเงี้ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะ พูดคุยไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยนะ ถ้าคนเราไม่มีเรื่องมีราวเนี่ยก็คงจะไม่ออกมาหรอก ใช่แต่ว่าที่อยู่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ถอยหลังไปอีกนะ เราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ที่อยู่เขาถอยหลังไปอีกเขาไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นแต่เขามาเดินมาอยู่ตรงนั้นนะครับมันก็เลยเข้าใจว่าเอ้ยตอนแรกไอ้ก็ตกใจว่าเฮ้ยย่าแกมีปัญหากับใครหรือเปล่า ถูกไหม งงใช่ไหมระบายเพื่ออะไร <laughs> ใช่ไหม แล้วแต่จะคิดไงก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็งงใช่ไหม ช่างหอมงงใช่ไหม ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยงงแอดบอกได้เลยถ้าเป็นคนอื่นองแต่ถ้าเป็นแอดแอดไม่งงนะ ถ้าเป็นแอดแอดไม่งงแอดก็บอกแล้วไงว่าเขาระบาย ความอัดอั้น หลานย่านะครับสวัสดีครับผมระบายความอัดอั้นเนี่ย การที่สมมติว่า เขาทะเลาะกันกับครอบครัวเขาเนี่ย ถูกไหม เขาทะเลาะกันมากๆเนี่ย แล้วเขาเคลียร์กันไม่ได้เนี่ย FC สมมุตินะเขาเคลียร์กันไม่ได้เนี่ย เขาก็ต้องออกมาโวยวายสิเหมือนคนเมาเอาพูดง่ายๆเหมือนคนเมาออกมาโวยวายไหมถามว่าออกมาโวยวายข้างนอกไหมออกสิจะเหลือเหรอ ถูกไหมบางคนไม่พูดอะไรก็อาจจะมาจุดประทัดเล่นๆก็ดีก็มีบางคนมีแบบนั้นก็มีทะเลาะภายในครอบครัวแล้วก็ ไม่ได้ออกมาโวยวายแต่ว่ามาระบายจุดประทัดเล่นก็มี เห็นไหมก็มี หรือว่า ไม่เคลียร์กันแล้วก็เล่นกันซะให้เคลียร์อยู่ในบ้านท่านให้เลย แต่บางคนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ย ก็เคลียร์กันในบ้านแล้วไม่ได้ ออกมาโวยวายข้างนอกนะ <laughs> หาแสงหรือเปล่าล่ะ เขาก็ไม่ต้องการแสงเราแอดดูแล้วนะเพราะว่าเขาไม่มีโซเชียลนี่แหละปัญหานะคะ เขาไม่มีโซเชียลเขาจะเอาแสงไปทำไมถูกไหมล่ะมีแต่เสียไม่มีแสงแน่นอนแต่มีแต่เสีย ไม่ค่อยจะเต็มนะครับใช่ไหม <laughs> มีส่วนนิดหน่อย พูดง่ายๆว่าเขาควบคุมตัวเอง คืออาจจะต้องควบคุมตัวเองว่ากันอย่างนั้นดีกว่า